ก้อยปลานิลใหญ่ครับผมโล7ขีด
ตัวเดียวนะ
ครับตัวเดียวเน้นเลย แต่กระสูตรเอาทั้งหนังแซ่บบ่ได้หัวหน้า
อืม
อีหลีครับ
ใส่น้ำความเนาะ
เอาหนังพร้อมหั่นกึดๆไปเลยครับผมหั่นเป็น
เขาก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น สูตรเอาทั้งหนังเลยเสียผมแซ่บครับ
กลับตอน
แม่น
โอเคเดี๋ยวจัดให้
เออ สดบ่ผ่านบ่
โอเคอยู่
นี่การเนาะครับเนาะ
อืมตัวสดเลย
กับบ่ายสองถึงบ่ายสามเพิ่นก็ซื้อซ้ำนั้นพอดีแหละ
อืม
โอ้สิ้นพอดีเลย ผมว่าโอ้บ่เคยก้อยเลยว่าซั่นโอ้ยคันรุ่นนี้บ่ต้องห่วงครับผม เครื่องห้อยเพียบ เราเบิ่งหัวหน้า จัดการครับผมคั่วแป๊บหนึ่งบ่ได้คั่วหยังหลายคั่วแต่สองชิ้นเท่านั้นรองนี่เขาเจ้าสับให้เบิดแล้วครับเครื่องในบีก็ออกให้พร้อม มาครับผมใส่หยังแน่แล้วครับนี่
ตัวนี้ซอยไปไข่มังนาว
ไข่บักนาวแล้ว
ตัดกินข้าวเนี่ย
ใส่เกลืออยู่บ่นี่
เกลือบ่ได้ใส่เด้
คั่นแต่บักนาวเลยบ่ครับโอเคครับผมเฮ็ดจั่งใดต่อ
ไข่มังนาวอย่างเดียวเลย ใส่ น้ำอุ่นลงไปเลย ส่ำก้อยสุกเลย
อืม
ปลาเงี้ยมันขาวงามเลย
ต้องห่วงแล้วปลาเขื่อนลำปาว
น้ำซุปในตัวพร้อมแล้ว
ให้เนื้อมันสุกจั่ง
ปลาสดในการนั้นเนื้อ ขาวหุ่น
พอดีเลยอยู่ร้านเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับนี่แซ่บเลยจั่งซี้นี่ ก้อยแบบสุกแบบ
เพิ่ม
ครับเพิ่มๆ เฮ็ดเป็นชิ้นได้งามอีหลี
เอามือเข้าไปปั้นเอา
แล้วก็น้ำเปรี้ยวลงต่ออีก
น้ำซุปนะ
ต้มซด ต้นหอมแล้วก็สีหอมแล้วก็เอาไป
หอมปี
<laughs> ขอสาวหวานๆรวด บริการครับนี่เป็นบางแบบ พอดีเลยกำลังดีเลยแม่ การในการ นะครับตอนนี้เตรียมหอมแดงก่อน หอมแขกผสมหอมแดงแล้วจั่งซี้นี่
อืมหอมเลย
ในการนะครับนี่ หมอบ้านเราปลูกอิหยังหัวใหญ่มันจะเป็นหัวน้อยความหมาย
อืม
<laughs> อีหลี ปลูกหอมหัวใหญ่มันได้ก็ยังหัวน้อยอยู่เลยเป็นหอมน้อยไปเลย ตำบักหุ่งครับผม แล้วก็ค้างน้ำซุปไว้แล้ว
ฝายมันสินี่มันเห็นป่ะ ตอนไง
เพลงใดมาที่นี่
แบบจังซี่นะครับซับแล้วก็จังซี่นะครับ
โอ้ต้องเอาแบบนี้ งามพอดีอีหลีอะไร
งาม บัดนี้มันเป็นจังซี่แม่นว่ามันว่านี่เดี๋ยวยามเราตำไปมันสิเป็นแบบ
มีขึ้นเอาแตกมา
แม่นครับมันสิเป็นจังซี่
โอเค สวรรค์เลยนี่ครับเอาละครับปรุงระวะข้างนี่ มา ท่านผู้ชมเยอะเลย
เน่า ของเน่าได้การช่วงปีนี้ หน่อยยัง
เปียกหนาพร้อมแล้ว โอ้ในการครับผมเฮ็ดเราปอกกินได้โจ๊กมื้อนี้
มักเผ็ดป่ะ โอ้ก็จะจัด
ครับ
นะ
ต้องจับได้ก้อยปลาจังแซ่บ
อืม
ตำบักหุ่งจัดให้เผ็ดๆ
เขา
แต่เขาบ่ฮ้อนเด้มื้อนี้
เขาเดี๋ยวพี่อุ่นมายัง
ครับไปอุ่นก่อน รับรองของจะตึงครัวเองไม่ไหม้ครับทั้งพริกทั้งข้าวคั่วเลย
พี่ขึ้นกัน
บ่มีของปลอมครับ
ไอ้ถือปลาแดกมานำบ่
บ่มีเลยปลาแดกไอ้ ให้เพิ่นปรุงก่อนสำหรับ แนวปลาแดกแซ่บแล้ว เข้มข้นคักๆเลยล่ะนี่
มันใส่เบิดเลยบ่
เกลือผมต้องยี่ห้อนะครับจั่งแซ่บเกลือนี่
เชื่อ นี่บ่
โอ้
ขาบ่ได้ใส่น้อย
ใส่อีหลีครับก้อยผมใส่
ตัวผสมประสาน
มันสิแบบนัวแบบธรรมชาติของเนื้อสัตว์ขึ้นมาเบิดเลย ใส่ก้อยเนื้อกับใส่เกลือขึ้นไปดึงวัตถุดิบขึ้นมาหลายกว่าหมู่คือเกลือ โอ้สูตรนี้แซ่บอีหลีนี่
ตบได้
เออ ใส่ปลาแดกพร้อมว่ะ
บ่ได้ใส่เบิดขวดซะบ่
ไว้ใช้ตำบักหุ่งโจ๊กแน่นั่น
โบราณเอาหน่อยนึงก็ได้เถิด
เออ <laughs> โอเค
ขายดี
แยกขวดเลยได้บ่
อ๋อครับผม โอ้คนไปพอดีเลยบ่แตกแห้งคัก
เนื้อผู้ดีงาม
แม่นคันเราลวกคักกว่านี้มันเปื่อยเดะนี่
เนื้อปลาใหญ่พอมั้ง
แม่นครับ นวลอุพุ
กินข้าวคั่วมาเลยครับ
เตรียมพริกสด
โดดเนาะ
ซิมก่อนครับผมจะค้ำก่อน แตงกัดกับเกลือ
โอ้ก็สมัครบ่ค่อยชิมเลย
เอาเอิ่นซิมกว่าได้แล้วเป็นไง
บ่ดีแล้ว
พอดีหรอบ่ เฮ็ดเสียงควายแต่พอดีแล้ว <laughs> พอดีแล้วครับ
เกลือปลาจักหน่อย พอดีเลย
เนื้อปลาแซ่บดีดีเนื้อปลาตัวใหญ่
เนื้อนะ
แซ่บครับผม
อันนี้ CP คือบ่ CP
ซีพีเลยแหละ ตัวหนึ่งโล7แต่โล8โอ้เสียงโคกมาแล้ว
พริกต้องใส่พริกแห้งครับ
โอเคพริกแห้งครับรอบนี้ลองชม
รอบนี้ใส่บักเขือครับ เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวยังแซ่บเปาะดีพริกแห้งด้วยนะครับผมแต่ผงชูรสละลายหมดแล้วนี่
มันเฮ็ดให้ มันต้องให้มันละลายเข้ากันกับน้ำปลาแดก
<laughs> ใส่หลายปานใดอ๋อบ่เห็นตอนใส่ทัพพีหนึ่งเลย
ทัพพีหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับ
ว่าอยู่ว่าคือแซ่บแท้ว่ะ อ๋อ ปานเองเพราะมักน้องเขามักเฮ็ดนี่นะครับผมรับรอง แซ่บ
เห็นบักแตงแล้วเอ้ยคิดว่า
ไอ้เอิ้นมือปรุงไปแล้วปรุงหม้อต้ม
แมวไป
โอเคครับผม ถาชิมเลย เอาเลยอยู่บ่
ผม ว่าสิสมนี่
มา ลองมือกันนะ มาหนาชิมกันนะ ติดตอนพริกความ
พริกแห้งเลย
แซ่บมากเลย นี่กัน
ขึ้นดังของพี่ครับ
<laughs> จวดดีๆนะผมเอาตอนพริกตอนหนึงผมเนาะตั้งใจเคลียร์กันไว้ไอ้ร้องเลยพ่อจักตอนพริกเอามือพอดีเลยเห็นไหม แต่เขาคือจังแบบ บรรยากาศที่ทงไห้ทงหน้าหนาห่านมาเมาเลยนัวหักลึก
เข้มๆจังเลย
อืม นั่นเห็นอย่างน้องประเทศนี้
ใส่ต้ม
โอ้โห
บางหน้าคนร้ายลูกใส่
เอา ป่ามาแก่เพชรระเบียบประเทศดี เนื้อปลาสุกพอดี เนี่ยเขาว่ากินสุกๆดิบๆ
เอาแล้ว
หัวปลาใส่ปลาล้วนๆครับนี่โค้งหน่อยๆ นะครับกำลังตักกับเขา
ผมมาแล้ว
ต้มหอมมากเลย เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูครับผมปลาตัวเดียวนี่รังสรรค์มาได้แบบ
เดี๋ยวจะเฝ้า
เต็มที่ได้แหละครับผม
จานเป้าจานเป้าจานซ้อน
ไปดูกันแล้ว กำลังเก็บบรรยากาศความอร่อย เลื่อนๆไปทางถนัดได้นะครับผมมันยืดถึงกัน แต่แซ่บกูมูตอนนี้นะครับผมตำหุ่ง เอาฝีมือหัวหน้ามือนี้เอิน วางมือเลยแต่เอินเป็นคนปรุงอยู่ครับผมโอ้งามถึงเพิ่น หนังท้องล้วนๆเลยตอนงามพร้อม มาเป็นหมู
โยมเนี่ย
หน่อยเพราะว่าในการปล่อย
แซ่บมากเลยครับที่นี่
ไม่อันนั้น
เอาเลยครับผมจัดเลย
ไม่
เอายาว
ใบหนาไม่ยังเลย
โอ้ยเหรียญเยอะแยะเลยครับผม มาขอซิมคำๆแบบ
นะ
ชัดๆทุกอย่างต่างๆกล่องครับผม
เดินไหนครับมันเครื่อง
จะเฮ็ดอาหาร ปล่อยปากก่อนเลยครับ
หันออกไปทาง
ผมเลยเอาเนี่ยคือตั้งแต่ว่าตำ
อยากกินครับหัวหน้าเพิ่นโดนแล้วเมนูนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บ
หัว มันบ่เห็นต่ำกว่านี้ต่ำกว่านี้ก็นั่งบ่ได้
อร่อย พอดีเลย ฝีมือเขามันหอมไปขึ้น
แล้วก็ไม่ให้
ว่ามักลิ้นฟ้าที่นี่ครับ
ผมมัน
นี่ ผมมันหวานในมันหวานแตกในออกมาหวานจ้วยด้วยแต่หวยตึงหอมดีมากครับผม
เขาห่อนนะ
ง่วง
เจ็บเลย
เอาพ่อสาว เกลือหาเลยยันบ่ซิมของน้องเพิ่น
ทั้งพริกสดทั้ง
ข้างในเย็นปะ
แต่ก็ไม่มีตอนกับปลาแดก
อย่าลืมว่า
ปลาแดกบ่มีครับ
ปิดบังยังไง
ปลาแดกข้าง
ลืมเอาลูกปลาแดกมาให้โจก
เจียว ผัดปลาแดก
ครับ เอาละจัดนะครับ
เวลาก่อยปลาเนาะ
แซ่บอีหลี ในการเนาะเฮ็ดกับข้าวลงตัวดี
ปลาปลาตัวใหญ่พอดีเนาะ
เนื้อมันแซ่บดีเนาะคุ้มค่าดีผมว่า
มันขาย
เดี๋ยว
โอ้สินงามกว่าหมู่เลยเด้อนี่สินนี่ลวกลิ้นได้ไหมเนาะ
เอาว่า
เอากล้องมาให้จับฟ้องเนาะ
เอาไปหัวหาง
โอ้ทางผมมีแต่หัวหาง
นี่
ครับมีอยู่บ่
นี่
แบงแบงแบง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่เอาไป
มีหนาทองเลยมันจะแซ่บสุดเอาเลยนั่น
อยู่ เดี๋ยวมันฮ้อน
ฮ้อนไอ้เบิ่งแล้วมันขังน้ำไปจะโดนแล้ว
เลยอันนี้ก็เต็มอยู่
ในการ เอาหน้าอีบ สูงดังเอาคือจังเส้นลัง
แซ่บ
แซ่บวะ
แซ่บมันว่ามันนั่น
สดน้ำแน่
ปลาย่ำห่อน
ปลาเขาเจ้าเฮ็ดดีดี
เอาไม่ปลามัน เนี่ยเกี่ยวของ
โอ้นี่หมองนี้ยังบ่ผิดหวังเด้นี่หมองนี้แหม มากหมองนี้แล้วนี่
ดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เนาะแซ่บที่สุดเลยหมองนี้นะ
อันนี้ยังครับแก้วบอกหมอ
ของหวาน
ผลไม้
ของหวานทั้งนั้นมี
เหมาครับผม ผู้เฒ่าสมัยเก่าอาจจะกินกับข้าวลองมึงอยู่ผมว่า แต่สิไปนำกันบ่ได้ผมว่า ต้มนะ อยากพักเลย ไม่มึงปีเลยครับประเทศนี้ มึงน้ำก็ได้
บริเวณตุ่มเท่าหู ตุ่มเท่าหู
มันขมอันนั้นเนาะใส่ปลาพอดีความเนี่ยมันไม่ได้ขมแห้งครับเป็นออกนัวๆจับมาก บรรยากาศทางกล่องยังหน่อยอันนี้ครับที่เด็ดเทือน ถึงสุกถึงดิบความด้วยนี่ โอ้ลืมชิมหอยจุกตัวนี้ลืมข้าวเลย แต่ผมมากินครับตัวผู้นะครับ เอากันสุดๆเลยแหละ
มันรถผู้ใดวะ
มันมีไฟถ่าย
มันมีไฟฉายบ้าง
ไม่ตำม่วง
ไม่ต่าง
รสชาติไม่ตำม่วง
อยากนะครับผม
กินสมดูครับ
เข้ากันเลยก็ผักสด ทีเด็ดไปที่หนึ่ง
อันนี้ไปหอดคุณเลยนะอย่างนี้
ก็แบบกินไม่ เบิ่นสองเลย เกี่ยวจำนี่ไงกันบ่ลงกันว่ามาผมเป็นรูปการ์ตูนไหนรูปการ์ตูนมันเลย อันนี้ยังเฮินนะ
จำเอาเด้อ
เจ้าผมไม่ใช่
เอสุกะ
โนบิตะ
บ่
โนบิตะ
อันโนบิตะใส่แว่นพร้อม
รู้
ที่นี่โอวัน
เออใจแอนนั่นเลย
เป็น
โอ้แม่นเลยเดียวกันเลย
จะมานั่งห้างกัน
ผ่าแล้วผมเป็นผู้ยิง ใส่รุ่นเดียวกันแล้ว
พอดีแบบนี้ แล้วมันก็หลงกัน
งอมากกับจำเกี่ยว
สำคัญพอแตกความ
แม่นครับ
เนี่ย
คนนี้แต่หัว
หัวหาง
เสียผัก
โดดเดี๋ยวมันเห็นโดด โอ้ยในจาน
เนาะปัญหาเรื่องมา พริกสดๆแล้วเผ็ดพอดีอยู่ใส่เดี๋ยวพอดีเลยนะ
ว่าต้องมีบางคำได้หิน
นะหั่นลงอยู่
ไปเดี๋ยวเล่นไหน
สดน้ำต้มปลาครับพี่ตามสเต็ปกินก้อยแล้วก็จนน้ำต้มตามด้วยตำบักหุ่ง สมบูรณ์แบบ โอ้ใส่ยันหมูนี่ตับตัวนี้ เจ้าที่นี่ เนื้อจะน้ำไว้ สุดยอดได้เลย ใบยังโจกเลย
เฮ้ยตุย โอ้เจอหลอดมาพริก มาพริกแห้ง
ผมพุ่งเลยนี่ พริกแห้งด้วย
แห้งกับสดบวกกัน
กลับมากเลย
ต้มปลาป้า อาบน้ำเหมือนกัน ต้มผาสีชมพูมาก
ไม่รู้กับไปแล้วสิ
เห็นแล้วแซ่บเลย แซ่บครับไม่กันปะ คนเห็นว่าแซ่บเลย
ก็จะบอกเคยกิน
เห็น
แซ่บเลยเจ้าพ่อนะ
ลองเบิ้งครับ
กินข้าวตำบักหุ่งมาเขากัน
ครับ
นี่เหมือนกินข้าวตำมุง
ที่แรกผมลืมกับพวกน้ำพริกกะปิแซ่บ
กินกับยังกับแซ่บเลย
แมนแมนหวาน
เกิดอยู่ทั้งคู่
เนาะ
ที่แมน นี่คือบักตำแง่นี่แหละเดี๋ยวเบิ่งได้ว่า
ผู้ต่างซื้อมันต้องมีทีไปเทมาเลยแต่
ค่ะ มันเกิดอยู่ข้างผู้
บอกมันผมว่าต้องอยู่ทั้งผู้
เอ้ามันเหลื่อยคือกันมันเหลื่อยอยู่ข้างผู้ มันไปน้ำข้างผู้
กาดหิน โอเคผมอากาศนิดหน่อย อีกวันครับเมนูป่าเฮ็ดเลียนแบบกินน้ำได้ครับผมแซ่บแล้วก็รับแขกได้ บ่แพ้เมนูใดเลยเมนูนี้แซ่บครับ ปลาตัวหนึงก็สามารถเฮ็ดรังสรรค์อิ่มได้แบบ อีกคนสองคนก็อิ่มได้ผมว่านี่ ได้หลายอย่าง ได้หลายๆครับผมไปครับผมไปครับ
กินเบิดเงื่อนเลย
ยกมาดีผู้สาวนะ
ยิ้มเหมือนเลยครับผม
กำลังแซ่บนะ
กำลังเสียโอ้ยอยู่